ในอุตสาหกรรมไทยและต่างประเทศนะคะ มีเครื่องมือวัดที่เป็นที่นิยมและแพร่หลายในอุตสาหกรรมเยอะแยะมากมายนะคะ เช่น เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ ไมโครมิเตอร์ ไดยัลเกจ สายวัด ตลับเมตรนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งไม้บรรทัดนะคะ ก็เป็นที่นิยม แต่ที่นิยมมากที่สุดในอุตสาหกรรมนะคะ คือเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ เพราะเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์นะคะ สามารถวัดภายนอก วัดภายใน และวัดความลึกได้ ด้วยเครื่องมือวัดเพียงเครื่องมือเดียวนะคะ มีทั้งระบบเมตริกนะคะ และระบบอังกฤษนะคะ ในตัวเดียวกันสามารถที่จะอ่านค่าได้ง่ายค่ะ จึงเป็นที่นิยมมากในอุตสาหกรรมค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการวัดและการอ่านค่าวิธีการใช้งานของเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ค่ะ วัสดุและอุปกรณ์นะคะ มี 3 อย่าง คือ 1 นะคะเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ค่ะ 2 นะคะ ผ้าสะอาดค่ะ 3 นะคะ ชิ้นงานที่สามารถวัดภายนอก วัดภายใน และวัดความลึกได้ค่ะ สำหรับขั้นตอนที่ 1 นะคะ คือการเตรียมเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์และการตรวจความสมบูรณ์ของเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ก่อนที่เราจะวัดนะคะ เราจะนำเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์มาตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะ ว่าสามารถปรับเลื่อนได้ไหม แล้วก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์หรือเปล่านะคะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ เช็ดทำความสะอาดอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ คือขั้นตอนการเตรียมชิ้นงานนะคะ ชิ้นงานที่เราเตรียมมานะคะ จะเป็นขนาดที่สามารถวัดนอก วัดภายใน และวัดความลึกได้ค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ คือขั้นตอนในการวัดความโตนอกของชิ้นงานนะคะ เราจะใช้มือด้านซ้ายนะคะ จับชิ้นงานไว้นะคะ แล้วใช้มือด้านขวาจับเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ จากนั้นนะคะเราจะอ้าเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ ให้มีขนาดใกล้เคียงกับชิ้นงานนะคะ แล้วนำไปสวมกับ ชิ้นงานค่ะ จากนั้นนะคะเราทำการดันให้ปากเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์สัมผัสกับชิ้นงาน ขั้นตอนที่ 5 นะคะ ใช้สกรูนะคะในการล็อกตำแหน่งของชิ้นงาน สกรูคืออยู่ตรงนี้นะคะ ให้เรา ล็อกชิ้นงานโดยการใช้สกรูล็อกนะคะ เพื่อไม่ให้ขนาดของเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์และชิ้นงานคลาดเคลื่อนค่ะ ขั้นตอนที่ 6 นะคะ เมื่อเราทำการวัดเรียบร้อยแล้ว ให้เราอ่านค่านะคะทำการอ่านค่าขีดมาตราเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์นะคะ ได้ค่าเท่ากับ 26 นะคะ มิลลิเมตร ขั้นตอนที่ 7 นะคะ ในการวัดความโตภายในของชิ้นงานด้วยเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์นะคะ ให้นำปากของ เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์อ้าออก นะคะ จากนั้นนะคะให้หยิบชิ้นงานขึ้นมา แล้วใช้เขี้ยววัดสัมผัสกับชิ้นงานนะคะ ด้วยแรงที่พอดีนะคะ แล้วก็จัดตำแหน่งของเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์กับชิ้นงานค่ะ ขั้นตอนที่ 8 นะคะ ใช้สกรูล็อกตำแหน่งล็อกเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ไว้นะคะ ไม่ให้ชิ้นงานกับเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์มีขนาดที่คลาดเคลื่อนนะคะ ขั้นตอนที่ 9 นะคะทำการอ่านค่าเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ได้ค่าเท่ากับ 11 มิลลิเมตรค่ะ ขั้นตอนที่ 10 นะคะ ในการวัดลึกของชิ้นงานนะคะ เราจะใช้ก้านวัดลึกนะคะ นี่คือก้านวัดลึกของเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ค่ะ ก้านวัดลึกจะอยู่ท้ายสุดของเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์นะคะ จากนั้นนะคะให้เรานำชิ้นงานขึ้นมาค่ะ การวัดลึกนะคะให้เรานำท้ายนะคะ ด้านท้ายของเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ทาบกับชิ้นงาน จากนั้นนะคะค่อยๆเลื่อนก้านนะคะวัดลึก ค่อยๆเลื่อนนะคะ ให้ชนกับ พื้น ล่างสุดของ รูคว้านของเรานะคะ จากนั้นนะคะเราจัด ตำแหน่งนะคะของเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์และ ชิ้นงานของเราให้ คงที่นะคะ ขั้นตอนที่ 11 นะคะ ให้ใช้สกรูล็อกตำแหน่งนะคะ ล็อกเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ ไม่ให้ขนาดชิ้นงานนะคะคลาดเคลื่อน ขั้นตอนที่ 12 นะคะทำการอ่านค่าเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์นะคะ ได้ค่าเท่ากับ 9 มิลลิเมตรค่ะ ขั้นตอนที่ 13 นะคะ หลังจากเราใช้เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานำผ้าสะอาดนะคะ มาเช็ดทำความสะอาดทุกครั้งหลังจากเราใช้เสร็จแล้วค่ะ หลังจากเราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ให้เรานำเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์นะคะ เก็บลงกล่องหรือ อุปกรณ์นะคะที่สามารถเก็บเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ได้ค่ะ ขั้นตอนที่ 14 นะคะทำการบันทึกผลทั้งหมดที่เราทำการวัดนะคะ บันทึกลงในตารางผลการปฏิบัติงานค่ะ ครูหวังว่าการอ่านค่าและการวัดเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์นะคะ จะเป็นความรู้ให้นักเรียนในการใช้งานต่อไปนะคะ ขอจบ การสอนเพียงเท่านี้ค่ะ